ทุกคนครับ ทุกคนครับ เพิ่งอัปเดตมาได้ไม่กี่ชั่วโมง เพราะตอนนี้เวลา นี่ครับ ตอนนี้เวลาประเทศไทย ตอนนี้เพิ่งอัปเดตมาได้ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ แต่ลองเข้ามาดูในเพจ Facebook นี่ครับเพิ่งโพส3 นาทีอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่โทษโทษโทษแต่ลองมาดูโพสนี้ครับ ประกาศปิดปรับปรุงอัปเดต พอกดเลื่อนลงเท่านั้นเลยครับวิวมอมากกว่านี้ครับ 5 ตัวออกเลย อีกครับ งงเลย 5 ตัวออกแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห 5 ตัวออกเลย มันออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เราจะมาลองให้รู้แล้วรู้กัน เขา 5 ตัวออกเลย ผมจะ 5 ตัวออกเลยเหมือนเขาไหม ไปดูกันครับ ทุกคนครับ เรามีกี่ตัวเราจะจัดเลยนะครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าออกง่ายนักเหรอฮะ มาลองสิอันนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสนอย่าเพิ่งไปสนครับอย่าเพิ่งไปสน ได้มา5ตัวยังไม่ได้รับอ่ะรับก่อนรับก่อน อันนี้ผมในโทรศัพท์นะครับ มันก็จะนี่หน่อย ส่งภาพเข้าคอม ผมมี160เพชรกับอีก10ตัวหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด5ตัว ออกง่ายจริงไหมไป มันจะต้องออกเว้ยให้ข่าวออกง่ายอ่ะฮะ ออกง่ายนักเหรอ ออกง่ายใช่ไหม เสียตัวไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ไปแล้วครับ เสียตัวไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ก็ต้องพูดใหม่เสียเพชรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เราต้องได้ครับ เราต้องได้ เสียเพชรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เสียเพชรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ เสียเพชรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ จัดไปครับจัดไป เราจะเสียหน้าไม่ได้ ทุกคนครับ มัน เสียเพชรไม่มาเสียหน้าไม่ได้ เราจะต้องไม่ยอมแพ้กับสิ่งเหล่านี้ ได้ข่าวออกง่าย เราก็ต้องมาจับ เฮ้ยเฮ้ย แม่งเลย ก่อนจะไปนะครับ ฝากกิวด้วยนะทุกคน ตอนนี้กิวเหลือ16ผมไล่เตะคนที่ไม่ออน 2-3 วันขึ้นออกหมดแล้ว แม่งไกลบอกออกง่ายวะ ทุกคนครับผมขอแล้วครับ อย่าไปเปิดนะ อย่าไปเปิดนะ ผมทำให้ดูแล้วนะ ตอนนี้เวลาเที่ยง 15ผมรู้งี้ผมเก็บอีก50ไปสุ่มเกียร์ดีกว่า รู้อะไรไม่เจ็บใจเท่ารู้งี้ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับ แม่งเอ้ยถาดมืดมืดจริงๆเลยหน้ามืดเลยเนี่ยเมื่อกี้ จบครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ
บอกลาทั้งที่ยังรัก